บทส่งท้าย ตัวละครมากมายของเรายังคงมีชีวิตอยู่ และต่างก็คลาดแคล้วจากกันไป ดังนั้นบทส่งท้ายที่แท้จริงจึงทำได้ไม่ดีนัก เพื่อผลประโยชน์ของสาธารณชน เรายินดีที่จะสังหารตัวละครทั้งหมด โดยเริ่มจากบาทหลวงซาฟีก่อน และจบลงด้วยดอนย่าฟิกตอรินา แต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้ ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปเถอะ เพราะประเทศชาติไม่ใช่พวกเรา ก็ยังคงต้องเลี้ยงดูพวกเขาอยู่ นับตั้งแต่มาเรียคลาร่าเข้าสู่อารามแล้ว บาทหลวงดามาโซก็จากเมืองนั้นไปเพื่อไปอยู่ที่มะนิลา ในทำนองเดียวกัน บาทหลวงซาฟี ซึ่งยังรอตำแหน่งสังฆราชที่ว่างอยู่ ก็ยังเทศหลายๆครั้งในโบสถ์ซันตาคลาร่า ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งสำคัญของคอนแวนต์ หลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือน บาทหลวงดามาโซได้รับคำสั่งจากสาธุคุณประจำมณฑลให้ไปดูแลตำบลในมณฑลที่อยู่ห่างไกลมากแห่งหนึ่ง มีผู้พูดกันว่าท่านรับมันไม่ได้เลย ในวันรุ่งขึ้นมีผู้พบว่าท่านสิ้นลมหายใจภายในห้องของท่าน บ้างก็พูดว่าท่านเสียชีวิตเพราะเป็นลม ส่วนคนอื่นๆบอกว่าเพราะฝันร้าย แต่หมอขจัดขัดข้อข้องใจทั้งหมดด้วยการประกาศว่าท่านเสียชีวิตอย่างฉับพลัน ไม่มีผู้ใดในหมู่ผู้อ่านที่จะยังจำกัปตันติอาโก ถ้าพวกเขาพบท่านในตอนนี้หลายๆอาทิตย์ก่อนที่มาเรียคลาร่าจะเข้ารับพิธีสาบานตัว ท่านตกอยู่ในสภาพที่เครียดจัดจนน้ำหนักตัวลดลงและกลายเป็นคนอารมณ์ร้ายและหมกมุ่น ไม่วางใจผู้ใดซึ่งก็เหมือนกับอดีตมิตรสหายเช่นกัปตันตินองซึ่งไม่มีความสุขนัก ในทันทีที่คอนแวนต์ปิดประตูลง ท่านก็สั่งให้ป้าอิซาเบลซึ่งกำลังหม่นหมองใจเก็บของทุกอย่างที่เป็นของภรรยาที่จากไปกับบุตรสาวของท่าน และให้ไปมาลาบงหรือซันดิเอโก สืบเนื่องมาจากนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปท่านต้องการมีชีวิตอยู่ตามลำพัง ท่านเล่นการพนันกับไก่ชนอย่างคลั่งไคล้จนกระทั่งท่านเริ่มสูบฝิ่น ท่านไม่ได้ไปอันติโปโร หรือมีพิธีมิสซาอีก ปฏิปักษ์เก่าแก่ของท่าน คือดอนย่าปาโตรซินิโอ เฉลิมฉลองกับชัยชนะของเธออย่างศรัทธาด้วยการกรนระหว่างสนทนา ถ้าในเวลาบ่ายของทุกวัน ท่านผ่านถนนสายแรกของซันโตคริสโต ท่านก็จะเห็นชายร่างเล็กตัวเหลือง นั่งอยู่ในร้านของคนจีนร้านหนึ่ง ร่างผอมและหลังโกง ตาปรือลึกโบกับริมฝีปากและเล็บสีโคลนคล้ำ นั่งจ้องผู้คนด้วยสายตาเลื่อนลอย ในเวลากลางคืน ท่านก็จะเห็นชายคนนี้ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างลำบากยากเข็น และพยุงร่างกับไม้เท้า มุ่งไปยังตรอกแคบๆสายหนึ่ง เพื่อเข้าไปในกระต๊อบโกโรโกโส ซึ่งตรงประตูมีป้ายเขียนเอาไว้ด้วยตัวอักษรสีแดงว่า ห้องสูบฝิ่นสาธารณะ อันฟิออน ซึ่งที่แห่งนี้คือที่ซึ่งกัปตันติอาโก้ผู้โด่งดังถูกลืมเลือนอย่างสิ้นเชิง แม้แต่จากหัวหน้าวัยจักร ส่วนดอนย่าฟิกตอริน่านั้นใส่ผมปลอมเสริมขึ้นไปอีก พร้อมๆกันกับสำเนียงอันดาลูเซียของเธอที่เสแสร้งมากขึ้น เราหลีกหนีคำพูดเหล่านี้ได้สำเร็จ งานอดิเรกใหม่ของเธอคือต้องการขับรถม้าด้วยตนเอง ซึ่งดอนบิทูซิโอจำต้องเงียบและปลีกตัวออกมา สืบเนื่องมาจากสายตาที่ไม่ดีนัก อุบัติเหตุจึงเกิดขึ้นหลายครั้ง ดังนั้นเธอจึงใส่แว่นตาที่มีขาหนีบตรงดั้งจมูก ซึ่งก็ทำให้เธอดูไม่เหมือนใคร ฝ่ายหมอนั้นไม่ได้ไปรักษาใครอีก บรรดาคนรับใช้จะเห็นเขาหลายๆวันต่อสัปดาห์ ปราศจากฟันปลอม ดังที่ท่านผู้อ่านของเรารู้กันแล้วว่าเป็นลางร้าย ลินาเลส ซึ่งเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียวของบุรุษผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ ได้ไปพักผ่อนอยู่ในป่าช้าปาโกนานานแล้ว เขาเป็นเหยื่อของโรคท้องร่วง และจากการปฏิบัติที่ร้ายกาจของญาติของตน ส่วนท่านอัลเฟเรสผู้มีชัยนั้นเดินทางไปสเปนในฐานะร้อยเอกระดับผู้บัญชาการ ปล่อยให้ภรรยาผู้น่ารักใส่เสื้อสักราช ซึ่งบัดนี้สีสันแยกกันไม่ออกอีกแล้ว เอเรียนผู้น่าสงสารถูกทอดทิ้งเอาไว้ และเหมือนกับบุตรสาวของมีโนสที่เคยทำมาก่อน เธออุทิศตนเองให้กับลัทธิบัคชูตและวัฒนธรรมของยาสูบ การดื่มและสูบอย่างหมกมุ่นดังกล่าว จนมีผลให้เธอเป็นที่กลัวเกรงของบรรดาหญิงชราและเด็กๆ มิใช่จากสาวใช้แต่เพียงกลุ่มเดียว บุคคลที่เรารู้จักในเมืองซันดิเอโกอาจจะยังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือถ้าพวกเขาไม่หายสาบสูญไปกับแรงระเบิดจากเรือกลไฟลิปาที่เดินทางระหว่างมณฑลต่างๆ สืบเนื่องมาจากไม่มีผู้ใดใส่ใจที่จะสืบหาว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคือใครที่หายไปกับภัยพิบัติครั้งนั้น ขาและแขนที่กระจัดกระจายอยู่บนเกาะคอนวาเรสเซนเซียและตามชายฝั่งเป็นของผู้ใด เราไม่รู้เลยว่าในกลุ่มนี้มีบุคคลที่ผู้อ่านรู้จักหรือไม่ เราพอใจเหมือนกับรัฐบาลและหนังสือพิมพ์ในเวลานั้นว่า มีพระเพียงรูปเดียวในเรือนั้นได้รับการช่วยเหลือ และนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเรา แล้วสิ่งที่สำคัญกับพวกเราก็คือชีวิตของพวกพระผู้ทรงศีลที่ปกครองฟิลิปปินส์ ขอพระผู้เป็นเจ้าทรงคุ้มครองด้วยความดีงามของดวงวิญญาณของพวกเรา ไม่มีผู้ใดได้ยินเกี่ยวกับมาเรียคลาร่าอีก ยกเว้นแต่เพียงว่าสุสานพิทักษ์รักษาเธอเอาไว้ในอ้อมอก เราถามบุคคลหลายๆคนที่ทรงอิทธิพลในคอนเวนต์ซันตาคลาร่า แต่ไม่มีใครเลยที่ต้องการเอ่ยถึง แม้แต่ศรัทธาชนช่างพูดที่ชอบมารับตับไก่ทอดที่เป็นอาหารลือชื่อกับซอสที่มีชื่อว่าซอสนางชีที่โด่งดังยิ่งกว่าคนครัวของนางชีผู้บริสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้ทำขึ้น อย่างไรก็ดีในคืนหนึ่งของเดือนกันยายน ลมพายุพัดอย่างบ้าคลั่งเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ปีกขนาดยักษ์ของมันกระแทกตึกต่างๆในมะนิลา เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนเลื่อนลั่นเข้ามาทีๆฟ้าแลบและแสงแปรปราบส่อประกายให้เห็นความรุนแรงของพายุ ปล่อยให้ผู้คนตกอยู่ในความตื่นตระหนก สายฝนหลั่งไหลลงมาอย่างเชี่ยวกราก ในความจัดจ้าของสายฟ้ากับฟ้าผ่าที่ส่อประกายแสงหยักไปมา มีคนมองเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งจากหลังคาที่ปลิวตกลงมาเสียงดังสนั่น ไม่มีรถม้าหรือแม้แต่ผู้คนเดินไปมาในท้องถนน เมื่อเสียงคลืนคลืนของฟ้าร้องไล่ตามกันมานับร้อยครั้ง และจางหายไปไกลโพ้น ลมพายุส่งเสียงครวญคราง หมุนเขย่าสายฝนไปมาทำให้บานหน้าต่างที่ทำจากเปลือกหอยที่ปิดอยู่เกิดเสียงดังแกรกราก ทหารยามสองคนหลบอยู่ในตัวตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้ๆกับอารามทั้งสองคน คือทหารคนหนึ่งกับดิสติงกิโดอีกคนหนึ่ง เราจะทำอะไรกันดี ทหารคนนั้นพูดขึ้น ไม่มีใครเดินเลยนะ เราควรจะเข้าไปอยู่ในบ้านนะ เมียน้อยของผมอยู่ที่ถนนอาโซบิสโบ แล้วจากที่นี่ไปที่นั่นก็ไกลโขอยู่นะ เราก็เปียกกันเท่านั้น ดิสติงกิโดตอบ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ตราบเท่าที่เราไม่ถูกฟ้าผ่านะฮึ ว่าอย่ากังวลไปเลยนะ พวกนางชีจะต้องมีสายล่อฟ้ากันภัยกันแน่ๆเลย ใช่ แต่มันจะมีประโยชน์อะไร ในคืนที่มืดมิดแบบนั้นนะฮึ ฝ่ายทหารพูดขึ้น แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นไปดูความมืด ในทันใดนั้นก็มีแสงวาบจากฟ้าแลบ ตามติดมาด้วยเสียงฟ้าร้องดังก้อง โอ้ย พระแม่เจ้า พระเยซูคริสต์ พระแม่มาเรีย และนักบุญโยเซฟ นายทหารคนนั้นร้องขึ้นมา พลางทำเครื่องหมายกางเขน และเอามือลากเพื่อน เราไปจากที่นี่กันเถอะ แกเป็นอะไรไปเล่า มาเถอะหน้าไปกันดีกว่า เขาพูดย้ำ ฟันกระทบกันไปมาด้วยความกลัว แกเห็นอะไรหรือ ผีสิ เขาพึมพำ ตัวสั่นเทา ผีหรือ บนนั้นยังไงบนหลังคานั้นน่ะ คงจะเป็นนางชีที่มาเก็บฟืนตอนกลางคืนละมั้ง ดิสติงโกยืดศีรษะขึ้นมาเพราะอยากเห็น มีแสงฟ้าแลบอีกครั้งหนึ่ง สายฟ้าแทรกผ่านท้องฟ้าและทิ้งเสียงระเบิดอันน่ากลัว พระเจ้า เขาร้องขึ้น แล้วทำเครื่องหมายกางเขน ในแสงฟ้าแลบอันสว่างจ้านั้น เขามองเห็นร่างขาวๆ ยืนอยู่ใกล้ๆกับขอบหลังคา แขนและใบหน้าที่ยื่นขึ้นไปสู่สวรรค์ ราวกับจะวิงวอนร้องขอ ส่วนสวรรค์นั้นตอบรับด้วยสายฟ้าแลบฟ้าร้อง หลังจากมีเสียงฟ้าร้อง ก็มีเสียงคร่ำครวญตามติดมา เฮ้ย ไม่ใช่เสียงลมหรอก เป็นเสียงผีนะ ฝ่ายทหารพึมพำด้วยคำตอบที่ให้กับแรงบีบของแขนของเพื่อน โอ้ย โอ้ย ล่องลอยมาตามอากาศ ข่มเสียงของฝนอย่างสิ้นเชิง เสียงลมไม่อาจปกปิดเสียงหวานและระทมทุกข์ ทั้งเต็มไปด้วยความสิ้นหวังนั้นได้ สายฟ้าแลบที่ตามมานั้น สว่างจ้าจนตาลาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ผีหรอกนะ ข้าเห็นเธออีก เธอสวยราวกับพระแม่เจ้า เราไปรายงานกันเถอะ นายทหารคนนั้นไม่ต้องรอให้มีการเชื้อเชิญอีก แล้วทั้งสองก็หายตัวไป ใครกันที่ร้องไห้คร่ำครวญในตอนกลางดึก โดยไม่หวั่นไหวต่อสายลม สายฝน และพายุ ใครคือพระแม่เจ้าที่ขี้อายคนนี้ ผู้เป็นคู่ครองของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ที่ท้าทายธรรมชาติและเลือกคืนอันน่ากลัวคืนนี้ และเปิดท้องฟ้าออกกว้างเพื่อส่งความคับแค้นใจไปถึงพระผู้เป็นเจ้าจากความสูงอันน่ากลัวนั้น พระองค์ได้ทอดทิ้งโบสถ์ของพระองค์ในคอนเวนต์ไปแล้วหรือ พระองค์ไม่ตรับฟังกับคำสวดมนต์อีกต่อไปแล้วหรือ ภายใต้อารามนั้นไม่ยินยอมให้แรงบันดาลใจจากดวงวิญญาณโบยบินไปสู่ราชบัลลังก์ของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันสูงสุดเลยหรือ พายุฟาดฟันอย่างคลุ้มคลั่งเกือบตลอดทั้งคืน ในความมืดมิดนั้น ไม่มีดวงดาราส่อประกายเลยแม้แต่ดวงเดียว เสียงคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง ผสมผสานกับเสียงทอดถอนใจของสายลม ยังคงดำเนินต่อไป แต่ก็มาพบกับธรรมชาติและพบกับมนุษย์ที่ปราศจากซุ้มเสียงใดๆ พระผู้เป็นเจ้าได้ซ่อนเร้นพระวรกายของพระองค์และไม่ทรงยอมตรับฟัง ในวันรุ่งขึ้น เมื่อท้องฟ้าใสสว่าง ปราศจากเมฆครึ้ม ดวงอาทิตย์ทอแสงอีกครั้งหนึ่ง ในบรรยากาศอันบริสุทธิ์ รถม้าคันหนึ่งมาหยุดอยู่ตรงประตูทางเข้าอารามซันตาคลาร่า ชายคนหนึ่งก้าวลงมาและแนะนำตัวเองว่าเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล และขอพูดกับแม่อธิการอย่างรีบด่วน และขอพบนางชีทั้งหมด มีคนเล่าว่านางชีคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาพร้อมกับเครื่องแบบที่เปียกชุ่มและขาดวิ่น เธอร้องไห้คร่ำครวญและขอให้ชายคนนั้นคุ้มครองเธอให้พ้นจากความเลวร้ายที่มาจากความหลอกลวง และยังเปิดเผยความน่ากลัวอื่นๆอีก มีคนเล่าว่าเธอเป็นคนที่สวยมาก และมีดวงตาที่งดงาม และให้ความรู้สึกมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตัวแทนของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไม่ได้สนใจเธอ เขาพูดกับคุณแม่อธิการ และทอดทิ้งนางชีผู้นั้น ทั้งๆที่เธอวิงวอนขอร้องและร่ำไห้ นางชีสาวมองเห็นประตูปิดตามหลังชายคนนั้น เหมือนกับคนที่ถูกสาปมองเห็นประตูแห่งสวรรค์ปิดกั้นพวกเขา สวงสวรรค์มีความเหี้ยมโหดและไม่มีความรู้สึกสะดุ้งสะเทือนเหมือนกับมนุษย์ คุณแม่อธิการบอกว่าเธอวิปลาสไปแล้ว ชายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าในมะนิลานั้นมีสถานที่ของคนวิกลจริต หรือเขาอาจคิดไปก็ได้ว่า อารามของนางชีเป็นสถานที่แห่งเดียวของคนวิกลจริตก็ได้ ถึงแม้ว่าจะมีผู้อ้างว่าชายคนนั้นเป็นคนโง่เขลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพิจารณาว่าใครมีสติสัมปชัญญะหรือไม่ ผู้เล่าว่าท่านผู้สำเร็จราชการฮัวกินโฮเวยา อิโซเร กลับคิดเป็นอย่างอื่น เมื่อเรื่องนี้ถูกนำมาให้ท่านพิจารณา ท่านอยากปกป้องหญิงวิกลจริตคนนั้นและขอพบเธอ แต่ทว่า ในครั้งนี้ไม่มีหญิงสาวสวยและสิ้นหวังปรากฏตัวให้เห็นอีก มิหนำซ้ำคุณแม่อธิการออกคำสั่งห้ามการเข้าเยี่ยมอาราม โดยยืนยันกับเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ของศาสนจักรเกี่ยวกับกฎข้อบังคับอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ของสำนัก ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีก หรือมาเรียคลาร่าผู้เคราะห์ร้ายอีกเลย จบ บทส่งท้าย ท้ายบท โฮเซ ริซัล บิดาแห่งประเทศชาติและเอกราชฟิลิปปินส์มีชีวิตอยู่ในช่วง ปีคริสต์ศักราช 1861 ถึง 1896 ผู้ถูกเจ้าอาณานิคมสเปนตัดสินประหารชีวิตขณะเมื่ออายุได้ 35 ปี ด้วยข้อหาปลุกระดมทำให้เกิดการลุกฮือและการจลาจล ทว่าความตายของริซัลก็ก่อเกิดการลุกฮือขึ้นปฏิวัติปลดแอกและสถาปนาสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เป็นประเทศเอกราชในอีก2 ปีต่อมา เมื่อปีคริสต์ศักราช 1898 หรือพ.ศ. 2441 แต่ อีกเพียงไม่กี่ปี เอกราชของฟิลิปปินส์นี้ก็ถูกสหรัฐอเมริกาช่วงชิงไปในฐานะเป็นเจ้าอาณานิคมใหม่แทนสเปน ริซัลได้ใช้วลีสำคัญทางคริสตศาสนา อันล่วงละเมิดไม่ได้ หรือ Noli Me Tangere หรือ touch me not ซึ่งเป็นวลีที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับแมรี่แมกเดเลน หลังฟื้นจากการถูกตรึงไม้กางเขนในวงเล็บ Resurrection มาเป็นชื่อเรื่องของนวนิยายเรื่องนี้ เราไม่ทราบแน่ชัดว่าทำไมริซัลจึงใช้วลีนี้ หากจะอ่านและตีความจากคำนำในนวนิยายของเขา เราจะพบว่าริซัลมีแนวความคิดที่ว่าในสมัยโบราณ ในวงเล็บอาจจะก่อนคริสตศาสนาเข้ามาในฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำไป มีการนำคนไข้มายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาหมอรักษาเยียวยา หมอก็จะสัมผัสหรือแตะต้องจับร่างกายของผู้ป่วยไข้ได้ ดังนั้นสำหรับริซัลแล้ว ต่อประเทศชาติอันเป็นที่รักของเขา ซึ่งกำลังป่วยไข้อยู่ด้วยโรคลัทธิอาณานิคมสเปน เขาก็ต้องการสัมผัสเพื่อรักษาเยียวยาประเทศของเขา แต่กับรัฐบาลของเจ้าอาณานิคมและบรรดาบาทหลวงที่เลวร้ายทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะห้ามไม่ให้แตะต้องตัวหรือล่วงละเมิดนั่นเอง น่าเชื่อว่าริซัลใช้วลีนี้ในความหมายที่เสียดสีแดกดัน และเป็นวิธีหนึ่งในการต่อสู้กับระบอบอาณานิคมของเขา ชาญวิทย์ เกษตรศิริ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ